สวัสดีวันตรุษจีน 2023 ปีกระต่ายทุกๆคน วันไหว้เจ้าตรุษจีนนี้ วันที่เท่าไร มาดูกันค่ะ วันที่ 15 มกราคมไหว้ส่งเจ้าขึ้นสวรรค์ วันที่ 20 มกราคมวันจ่าย วันที่ 21 มกราคมวันไหว้สิ้นปี วันที่ 22 มกราคมไหว้วันตรุษจีน วันที่ 25 มกราคมไหว้รับเจ้ากลับจากสวรรค์ ไหว้เจ้าแล้วขอให้รวยรวยเฮงเฮงกันทุกคน
兔年快乐！
สวัสดีค่ะ。